สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน นำเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 มาให้ท่านรับชมครับ เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับเป็นเหรียญ50 สตางค์ปี 2500 ถ้าใครมีนะครับนำไปขายได้นะครับ มีเท่าไหร่เอาหมด รับทุกสภาพนะครับ แต่คุณจะต้องมีสิ่งนี้ที่ผมจะนำเสนอนะครับ ส่วนเรื่องราคานั้น ผมจะไว้ช่วงกลางๆวิดีโอ นะครับ และต้องขอขอบคุณสำหรับสมาชิกทุกท่าน ที่ติดตามรับชม ดีเสมอมา และคอยเป็นกำลังใจให้ และสิ่งที่ลืมเสียไม่ได้ ต้องขอขอบคุณทาง YouTube ที่ให้ทุกคนสามารถนำวิดีโอลงได้ และสร้างช่องของตัวเอง เพื่อทุกคนแบ่งปันความรู้ให้ซึ่งกันและกัน แต่มีกฎข้อบังคับมาตรฐานของทาง YouTube จะต้องปฏิบัติตามกฎข้อระเบียบบังคับทาง YouTube วางเอาไว้ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อเอาไว้นะครับ ก่อนจะนำเสนอเหรียญประกาศรับซื้อราคา 20,000 บาท ผู้ชมดูเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไปก่อนนะครับนี่คือเหรียญแบบทั่วไปนะครับไม่มีราคา ผู้ชมสังเกตตรงนี้ครับ ตรงใต้พระบรมรูป จะห่างจากวงขอบเหรียญ นะครับ นี่คือเหรียญแบบทั่วไป ไม่มีราคานะครับ แล้วชมด้านหลังนะครับ ให้สังเกตตรงที่ปี 2500 นะครับตรงปีพ.ศ. พอดี ช่องไฟจะห่างระหว่างตัวอักษรกับวงขอบเหรียญด้านใน นะครับนี่คือเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไปไม่มีราคา ชมเหรียญราคา 20,000 บาท คุณจะต้องมีสิ่งนี้นะครับ ผู้ชมสังเกตตรงนี้ครับ ตรงที่ปีพ.ศ.นะครับ ปีพ.ศ. 2500 จะชิด ใกล้วงขอบเหรียญด้านล่าง ถ้าใครมีแบบนี้นะครับมีอย่างนี้เลยนะครับแบบนี้เลย ให้ราคา 20,000 บาท ถ้าเหรียญของใครนะครับอยู่ในสภาพ UNC นะครับซึ่งไม่ผ่านการใช้ นะครับ ติดต่อไปเลยนะครับ ให้ราคาตามที่ประกาศไว้ หากเหรียญอยู่ในสภาพผ่านการใช้นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 4,000 บาทนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความคมชัดนะครับ และเงื่อนไขดุลพินิจของผู้ซื้อและผู้รับ ตามนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับติดตามรับชมวิดีโอ ไว้พบกันในวิดีโอหน้าในครั้งต่อไป วันนี้ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ